สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันที่ 24 พฤษภาคม 2564 นี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับ ที่พี่น้องชาวประกันสังคมได้รับเงินเยียวยาจากโครงการม33เรารักกันนะครับ เป็นงวดแรก ของเฟสที่ 2 นะครับ สำหรับท่านใดนะครับได้รับเงินแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ และหลังจากที่ได้รับเงินแล้วนะครับ จะสามารถใช้เงินเหล่านี้ซื้อสินค้าและบริการอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบ ว่ามีสินค้าและบริการอะไรที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็แชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับเงินเยียวยาโควิดรอบใหม่นี้นะครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้สนับสนุนวงเงินสิทธิ์เพิ่มเติมนะครับ โครงการม33เรารักกัน อีกคนละ 2,000 บาท ซึ่งก็เป็นมาตรการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ หรือม33 ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิดนะครับระลอก 3 ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการม33เรารักกันนะครับ รอบแรกได้รับวงเงินแล้วคนละ 4,000 นะครับ ประมาณ 8.11 ล้านคนนะครับ และจะได้รับเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาทนะครับ ก็จะรวมกันเป็น 6,000 ต่อคนนะครับ กำหนดการโอนเงินนะครับ ก็จะทำการโอนให้ 2 รอบนะครับ รอบละ 1,000 บาทดังนี้นะครับ ครั้งที่ 1 ก็วันจันทร์นะครับที่ 24 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาทนะครับ วิธีการใช้สิทธิ์นะครับ ก็ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและนะครับ และผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน แบบสมาร์ทการ์ดนะครับ ทั้งนี้โครงการม33เรารักกันก็ได้ขยายเวลาใช้จ่ายจากเดิมนะครับ 31 พฤษภาคมไปเป็น สิ้นสุดถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับ ทั้งนี้วงเงินสิทธิ์นะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ใช้สำหรับซื้อสินค้าและจ่ายค่าบริการนะครับ ได้ณร้านค้าบริการที่เข้าร่วมโครงการธงฟ้าคนละครึ่งเราชนะนะครับ และวันนี้นะครับก็จะมาแจ้งนะครับว่าเงินที่ได้รับจากโครงการม33เรารักกันนะครับ จะสามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการร้านค้าไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะแจกแจงในรายละเอียดดังนี้นะครับ ร้านค้าที่สามารถใช้จ่ายได้ก็คือนะครับ อาหารและเครื่องดื่มนะครับ ร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ ซื้อสินค้าในกิจการโอท็อปได้นะครับ ขนส่งสาธารณะได้แก่แท็กซี่รถตู้ จักรยานยนต์สามล้อถีบ รถสองแถว รถไฟฟ้า รถไฟหรือ เรือรถบขสนะครับ สินค้าทั่วไปนะครับ อาทิร้านขายสินค้าเกษตร ร้านขายเสื้อผ้า มินิมาร์ท และตลาดสดเป็นต้นนะครับ ก็มีค่าโรงแรมและที่พักอาทิ หอพักแมนชั่นอพาร์ตเมนต์แฟลตนะครับ ร้านซ่อมทุกประเภทร้านบริการเช่ารถยนต์เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับร้านบริการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงขายอาหารสัตว์และบริการจัดสวนเป็นต้นนะครับ สินค้าสุขภาพความงามนะครับเช่นร้านขายเครื่องสำอางและบำรุงผิวร้านขายยาและอาหารเสริม ร้านเสริมสวยร้านทำเล็บร้านสปาร้านนวดนะครับ กลุ่มรับเหมานะครับงานช่างและทำความสะอาดเป็นต้นนะครับ สินค้าสุขภาพและการแพทย์เช่นสถานพยาบาลนะครับไม่รับผู้ป่วยค้างคืนนะครับ กลุ่มบริการด้านสุขภาพและการแพทย์คลินิกนะครับ สรุปนะครับเงินม33เรารักกันก็สามารถใช้ได้หลากหลายนะครับก็ไม่ได้จำกัดอยู่ว่าแค่อาหารและเครื่องดื่มนะครับพวกบริการขนส่งสาธารณะโรงแรมหอพักร้านยาร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบกันนะครับหากมีข่าวสารเพิ่มเติมก็จะนำมาแชร์ให้กันได้รับทราบอีกครั้งนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ